ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารายงานกิจกรรมของฟรีอีกแล้วนะครับน้องๆเราก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมเดือนแห่งความรักด้วยนะครับน้องๆก็คือเดือนนี้นะครับเนาะก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับของฟรีเดือนแห่งความรักแล้วกันนะครับเนาะว่ามีของฟรีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็สายเติมมีอะไรบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมนะครับสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่มีเพชรแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่เคยเติมเพชรเลยนะครับน้องๆขอคนที่เป็นสายฟรีจริงๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่นะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยถ้าคลิปไหนมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอลองอีก1ตัวนะครับวงน้องก็คือ1สัปดาห์แจก1ครั้งนะครับเนาะก็เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะทำตามกติกานิดนึงนะครับวงน้องแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่าผมกดไลค์กดแชร์แล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่ก็จะทำการบันทึกไว้แล้วก็แจกให้ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์เลยละกันนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับน้องๆก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะ14 กุมภาพันธ์นะครับน้องๆมีของมาแจกแน่นอนแล้วนะครับเนาะก็คือหลายๆคนก็คงรู้แล้วนะครับเนาะแต่บางสิ่งนะครับน้องๆที่แบบว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับน้องๆก็จะมาทางด้านของแบบว่าแจก ice wall ฟรีๆครับเนาะแจกผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะแจกท่าทางฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของผ้าปิดปากฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นชุดเจ้าชายนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับได้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมีการแข่งขันนะครับน้องๆหรือว่าเป็นการกดไลค์นะครับเนาะให้ถึง1 ล้านไลค์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆไม่ใช่ว่าจะสามารถรับได้ทุกคนนะครับเนาะแต่เป็นกิจกรรมฟรีๆนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าเข้าไปกดไลค์เล่นกิจกรรมเล่นอีเวนต์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะสามารถรับจำพวกนี้ได้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ ice wall นะครับเนาะผนึกคริสตัลนะครับน้องๆแล้วก็ผ้าปิดปากแล้วก็มีสุดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอย่าเข้าใจผิดนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เป็นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับน้องๆก็คือ1เลยนะครับเนาะก็คือเป็นแหวนแต่งงานนะครับน้องๆใครที่แบบว่ามีแฟนอยู่นะครับเนาะอยากแต่งงานกับแฟนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้แหวนคู่อยากได้ชุดคู่นะครับวงน้องก็คือแต่งงานได้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของร่มนะครับเนาะมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องเราก็ skin ปืนนะครับเนาะตอนนี้ก็สามารถรับได้แล้วนะครับวงน้องก็เป็นการล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับเนาะให้ครบ 8 วันเท่านั้นนะครับก็รับไปเลย skin ปืนสีบัวแบบนี้นะครับวงน้องก็คือหวานมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับวงน้องก็แจกของฟรีกันเยอะแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สามารถดูได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับวงน้องก็มีการแจกนะครับเนาะเราก็เริ่มเล่นได้แล้วนะครับวงน้องแต่กิจกรรมอัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับเนาะก็เป็นวันที่ 14 นะครับเนาะเดือนนี้นะครับวงน้องก็เหลืออีก 4 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถรับของฟรีๆได้แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องแต่ตอนนี้สามารถรับ skin ปืนถาวรได้แบบฟรีๆก่อนนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะรับกันง่ายๆนะครับวงน้องก็มีการทำภารกิจนะครับเนาะเก็บโทเค็นหัวใจด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าโทเค็นหัวใจนะครับเนาะมีการกำหนดมาด้วยนะครับว่าวันหนึ่งเก็บได้กี่อันนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องสามารถแลกชุดได้นะครับวงน้องแล้วก็แลกของฟรีได้เยอะมากนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางก็มีนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็คือซ้ายขวาซ้ายแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ลงเล่น 10 เกมเท่านั้นนะครับเนาะก็รับท่าทางฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็สามารถรับได้นะครับเนาะวันเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องก็เป็นวันที่ 19 เท่านั้นนะครับเนาะสามารถรับท่าทางตัวนี้ได้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่มีท่าทางหรือว่ากำลังหาท่าทางฟรีๆนะครับวงน้องกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับเนาะก็มีการมาแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็ถือว่าแจกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมแจกฟรีๆกับกิจกรรมวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับวงน้องก็เหลืออีก 4 วันข้างหน้านะครับเนาะก็จะสามารถรับได้ทั้งหมดแล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องเราก็สายเติมมีหรือเปล่าพี่นะครับเนาะก็คือสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับสายเติมนะครับเนาะของที่จะกลับมานะครับวงน้องหรือว่าของที่จะมาวางขายนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับวงน้องเราก็ชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นชุดแพ็คคู่หรือว่าชุดคู่กันนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาทุกชุดเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะเราก็มีชุดผู้ชายตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะมีสัตว์เลี้ยงแพนกวินนะครับวงน้องเราก็มีไม้กวาดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับสายเติมนะครับวงน้องก็เตรียมรอเติมได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เยอะพอสมควรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สายเติมจะไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับวงน้องที่แบบว่าสุ่มของ rare อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวไปแต่ละกิจกรรมแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวแรกนะครับวงน้องก็คือชุดแต่ละชุดนะครับเนาะจะกลับมาขายนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่ถามมานะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับวงน้องแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครมีครบนะครับวงน้องก็คือสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็คือชีวิตจริงนะครับเนาะสามารถแลกได้อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือถ้ามีสุดตัวนี้นะครับวงน้องก็เท่ากับว่าเราสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของหูฟังนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของเทปนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้หูฟังเท่ๆนะครับเนาะหรือว่าเทปนะครับวงน้องก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมสุ่มนะครับวงน้องก็คือเป็นสำหรับสายเติมนะครับเนาะก็สุ่มหาโทเค็นหัวใจตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าสะสมโทเค็นหัวใจเพื่อไปแลกชุดฟรีๆนะครับเนาะไม่ใช่แลกชุดฟรีๆนะครับวงน้องก็แลกของได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นหัวใจท่าทางหัวใจนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะสามารถแลกได้สำหรับสายเติมนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมสุ่มตัวนี้อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายแบบนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือสุ่ม1ครั้งอยู่ที่20เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับวงน้องว่าชุดผู้ชายจะมีทางด้านของการมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นการกดไลค์ครบ1ล้านไลค์นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ถ้าอยากได้จริงๆนะครับเนาะกิจกรรมสุ่มก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องสำหรับชุดผู้ชายนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมวันวาเลนไทน์ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามีแต่กิจกรรมแรกๆนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ของแรกๆนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ของเติมก็เยอะไม่แพ้กันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากวันวาเลนไทน์นะครับวงน้องพี่ขอบอกได้เลยนะครับว่ามีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องก็คือ รับได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเนาะสกินปืนถาวรนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของสกินปืนฟาร์มาสนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่มาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับเนาะเราก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับวงน้องเราก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับวงน้องก็คืออย่าลืมนะครับเนาะตอนนี้ใกล้จะครบ 200,000 sub แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับวงน้องเพราะว่าการกดกระดิ่งนะครับเนาะจะเป็นผลดีต่อน้องๆเองนะครับมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับเนาะที่พี่อัพลงไปนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย